สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยวันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดรู้ก่อนออกเลขเด็ดสองตัวล่างแจกกันฟรีๆสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรนะคะก็จะเป็นสองสูตรค่ะสูตรแรกจะเป็นสิบล่างบวกกันสองครั้งบวกหลักร้อยบวกหลักพันบวกหลักหมื่นสองครั้งบวกหนึ่งบนและบวกหนึ่งคงที่ค่ะสูตรที่สองค่ะจะเป็นสิบล่างบวกกันสามครั้งบวกหลักร้อยบวกหลักหมื่นสองครั้งบวกสิบบนและบวกเก้าคงที่ค่ะสูตรนี้นะคะเข้ามาแล้วถึงสี่งวดติดๆด้วยกันเลยทีเดียวค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะสูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะก็จะได้เป็น สี่บวกสี่ บวกห้า บวกศูนย์บวกสามบวกสามบวกสามและบวกหนึ่งคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็นยี่สิบสามค่ะใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสามนะคะสูตรที่สองค่ะจะได้เป็นสี่บวกสี่บวกสี่บวกห้าบวกสามบวกสามบวกเก้าและบวกเก้าคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับสี่สิบเอ็ดค่ะใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหนึ่งนะคะและเลขเด็ดสองตัวล่างในสูตรนี้ที่เราคำนวณได้นั่นคือสาม หนึ่งค่ะก็เป็นตัวเลขในสูตรนี้ที่เข้าเต็มๆเลขเด็ดสองตัวล่างในงวดที่ผ่านมาสาม หนึ่งค่ะ เอาละค่ะเรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดรู้ก่อนออกเลขเด็ดสองตัวล่างแจกกันฟรีๆเป็นแนวทางในการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะในงวดที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยค่ะก็จะได้เป็น สาม บวกสาม บวกห้า บวกแปดบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสี่และบวกหนึ่งคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็นยี่สิบหกค่ะใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหกนะคะสูตรที่สองค่ะจะได้เป็นสามบวกสามบวกสามบวกห้าบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกศูนย์และบวกเก้าคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับยี่สิบห้าค่ะใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขห้านะคะ และเลขเด็ดสองตัวล่างแนวทางในการเลือกซื้อในงวดที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดฝันล่างนะคะที่เราได้นั่นคือหกห้าค่ะแต่ถ้าใครอยากสลับตัวเลขหน้าหลังนะคะก็จะได้เป็นห้าหกค่ะตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ แอดหวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะ แอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดไว้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย